เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Speed News นะคะย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
กับ 2 ช่องทางในการรับชมรายการของเรานะคะ คือที่ True Vision ช่อง 72 Speed Channel และอีกหนึ่งช่องทาง คือที่ www.speedchannelthailand.com นะคะ ได้ทั้งสดและย้อนหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นเบรกนี้กันด้วยเรื่องราวของคนรักเสียงเพลงและเสียงดนตรีนะคะตอนนี้ช้างค่ะเขามีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะบอกว่าเครื่องดื่มตาช้างเนี่ยเขาทุ่มงบประมาณถึง150ล้านบาททีเดียวนะคะในการสนับสนุนแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับเสียงดนตรีค่ะงานนี้นะคะเขาจะเปิดแคมเปญ
ค่ะ
Music Marketing ส่งท้ายปีกันเลยนะคะพร้อมกับเชิญชวนคนรุ่นใหม่ให้มาเข้าร่วมการแข่งขันช้าง Music 2012 เพื่อที่จะชิงรางวัลสุด Exclusive เลยนะคะงานนี้ค่ะคุณธาริน รินธนาเลิศผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ช้างบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดได้บอกว่าเครื่องดื่มตาช้างนั้นนะคะจัดแคมเปญ Music ล่าสุดนะคะช้าง Music 2012 ทุกที่เป็นเวทีมีดีก็โชว์ออกมาแหมชื่อ่น่ารักทีเดียวนะคะในโครงการที่มีชื่อว่าช้าง
นี ค่ะ
Music Contest นะคะเป็นโครงการที่เครื่องดื่มตาช้างนั้นจัดขึ้นเป็นปีที่2แล้วนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดจากความสำเร็จเมื่อปีที่ผ่านมาที่มีวงคาราบาวเป็นไอดอลนะคะและงานนั้นนะคะก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนๆด้วยนะคะสำหรับแคมเปญ Music ล่าสุดช้าง Music 2012 ทุกที่เป็นเวทีมีดีก็โชว์ออกมานี้นะคะงานนี้โอ้โหคุณผู้ชมได้วงร็อกชื่อดังของประเทศไทยอย่างคนนี้เลย Body Slam นะคะมาเป็นไอดอลโดยเชิญชวนคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเข้าร่วมประกวดวงดนตรี cover เพลงชีวิตเป็นของเราเพลงนี้ดังมากดิฉันก็ลองได้นะคะของ Body Slam เนี่ยนะคะให้มา cover เนี่ยนะคะเป็นสไตล์ของตัวเองเลยนะคุณกวาง
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาได้เลยที่ www.changmusiccontest.com ซึ่งสามารถส่งคลิปเข้ามาได้ทั้งแบบวงดนตรีแล้วก็แบบเดี่ยวเลยจะจับไมค์ร้องเพลงคนเดียวจะมากันเป็นวงนี่ได้หมดเลยนะคะ
ท่าทางจะชอบมากนะคุณชัญญาบอดี้สแลมเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวจริงนะคะและสำหรับของรางวัลที่ผู้ชนะการแข่งขันประเภททีมนี่จะได้รับนะคะ
ใช่อินเลยนะคะ ค่ะ
ก็ได้แก่เงินรางวัล 300,000 บาทนะคะ พร้อมด้วยกีตาร์ Music Man JPX มูลค่า 110,000 บาทค่ะ รวมไปถึงของรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะประเภทเดี่ยวนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท และผู้ที่ร่วมโหวตก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 5 ทุกวันด้วยนะคะเป็นจำนวน 10 วัน
โอ้ยอยากได้น่ะ
10 เครื่อง
iPhone 5
รวมแล้วค่ะ มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทเลยคุณชัญญาลองไปลุ้นกับเขาดูบ้างนะคะ
ค่ะ ดีไหม เราจะร้องเพลงนะเนี่ย
ที่ <laughs> พิเศษสุดๆนะคะ คุณผู้ที่เข้ารอบ 5 วงเนี่ยจะได้การถ่ายทอดความเป็นตัวเองกับการใช้ชีวิตผ่านรายการแนวเรียลิตี้นะคะ ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมกันด้วย แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกัน โดยผู้ที่ชนะเลิศจะได้ขึ้นเล่นบนเวทีเดียวกับ Body Slam ในเทศกาลดนตรีครั้งใหญ่ต้นปีหน้านี้ด้วยค่ะ
ช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลที่คนออกมาเฉลิมฉลองกัน เป็นที่มาของการที่ช้างเนี่ยจะออกแคมเปญที่เรียกว่าช้าง Music 2012 นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการ launch หนังโฆษณานะครับ ซึ่งจะเป็นหนังโฆษณาที่ทางช้างเนี่ยได้ทำร่วมกับทาง Body Slam นะครับ ซึ่งจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเครื่องดื่มตราช้างนะครับในปี 2012 นี้นะครับ รวมถึงแคมเปญนี้ก็จะเป็นแคมเปญที่ทำ Music Contest ขึ้นมาด้วย โดยให้คนที่เป็น consumer นะครับที่ เป็นวงดนตรีนะครับ สามารถส่งคลิปของการประกวดนะครับ เข้ามาได้ที่ใน www.changmusiccontest.com
ค่ะและสำหรับแคมเปญช้างมิวสิก 2012 นี้นะคะ เครื่องดื่มตาช้างเขาได้ทุ่มงบถึง 150 ล้านบาททีเดียวนะคะ บนแพลตฟอร์ม Music Marketing ซึ่งก็ตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการสร้างยอดขาย และการสร้างแบรนด์ในกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยคาดว่าจะทำให้ยอดขายของช้างนั้นเติบโตขึ้นประมาณ15%ทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะในงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะ ยังได้มีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งได้วง Body Slam มาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้อีกด้วยนะคะแหมดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบวง Body Slam นะคะ เล่นดนตรีครั้งใดที่ต้องไปเชียร์ๆนะคะ เยวๆนะคะ เพราะว่าเล่นแล้วอินจริงๆนะคะโดยเฉพาะดู
เมื่อสักครู่ต้องจับคุณชัญญาไว้นะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงออกมาบอกให้จัดรายการเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปร้องเพลงนะ
นั่นน่ะสิคะนะคะ จะได้อินกันนะคะ
ไปต่อกันที่ Isuzu กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ทาง Isuzu ค่ะเขาเตรียมที่จะเปิดตัวโครงการใหม่นะคะ Isuzu Insight ขับประหยัดอัจฉริยะทั่วไทยนะคะ เป็นการลดการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของชาติด้วยค่ะ ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ไปจนถึง 30 มีนาคมปีหน้านี้ค่ะโดยมิสเตอร์ฮิโรชิ นคางาวะกรรมการผู้จัดการ และคุณปนัดดาเจนวาสิน รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เปิดตัวโครงการใหม่นะคะ Isuzu Insight ขับประหยัดอัจฉริยะทั่วไทย ในงานฉลองครบรอบ 1 ปี All New Isuzu D-Max เพื่อลดการนำเข้าน้ำมัน ลดภาระค่าใช้จ่ายของชาติ เริ่มจากผู้ใช้รถ All New Isuzu D-Max ทุกรุ่นทุกคัน เพียงแค่นำรถนะคะเข้าเช็คตามระยะขั้นต่ำ 5,000 กิโลเมตรขึ้นไป ที่ศูนย์บริการ Isuzu และขอรายงาน Isuzu Insight โดยหากทำคะแนนได้ 90-95 คะแนนนะคะ ก็รับไปเลยบัตรกำนัล Isuzu 5,000 บาท และถ้าหากทำคะแนนได้ 96-100 คะแนน ก็จะได้รับบัตรกำนัล Isuzu 10,000 บาทค่ะ และหากทำคะแนนได้ 90-100 คะแนนนะคะ 3 ครั้งติดต่อกัน ก็จะได้รับบัตรกำนัล Isuzu เป็นรางวัลพิเศษ มูลค่ารางวัลละ 30,000 บาทนะคะ โดยจะเริ่มโครงการในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ไปจนถึง 30 มีนาคมปีหน้านี้ค่ะ
เทคโนโลยี Isuzu Insight
ครับ
สำคัญมากเพราะว่าเทคโนโลยี Isuzu Insight นั้นจะช่วยทำให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติในการขับรถของเราว่าเราเป็นคนขับรถที่
ครับ
เขาเรียกมุจนเกินไปหรือเปล่าแบบว่าทะลวงอย่างเดียวหรือว่ายังไง
อืม
เพราะว่าสามารถเอาผลการขับของเรานั้นส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
แล้วกลับมา เขาเรียกว่ามาดัดแปลงนิสัยในการขับรถของเราเพื่อประหยัดยิ่งขึ้นปลอดภัยยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ Isuzu นะคะยังได้นำ Isuzu New 7 Choice ใหม่ ที่มาพร้อมรูปลักษณ์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวเท่มีสไตล์ หัวจรดท้าย รวมไปถึงระบบความบันเทิงที่เพิ่มเติมเร้าใจขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาร่วมโชว์ในงานนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ Isuzu นี่เขาเปิดตัวรถรุ่นไหนมานี่ก็ได้รับความนิยมตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆจาก Isuzu มาให้พวกเราได้ชื่นชมกันเยอะๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
CSR ต่างๆที่ทาง Isuzu ทำด้วยนะคะเอาละค่ะมาถึงช่วงเวลาของสกู๊ปดีๆจากปตท.กันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะดูแลใส่ใจในการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องราวของระบบเบรก ABS นะคะ หลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจว่าเบรก ABS เนี่ยทำงานอัตโนมัติแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราจะขับอย่างไรให้เบรก
อืม
ABS เนี่ยทำงานอย่างปลอดภัยที่เขามีวิธีด้วยนะคะ ไปติดตามชมได้จากสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท. วันนี้เรามีวิธีการใช้เบรก ABS มาฝากกันครับ ระบบเบรก ABS หรือ Anti-Lock Brake System นั้น เป็นระบบที่ใช้การผสมผสานระหว่างระบบกลไก และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่ป้องกันล้อไม่ให้เกิดการล็อกเมื่อมีการใช้เบรกหนัก ทำให้สามารถมีโอกาสในการหลบสิ่งกีดขวาง ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ หลักการทำงานของ ABS คือการควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกที่ดันผ้าเบรกทำให้ผ้าเบรกถูกจับแล้วปล่อยในระยะถี่ในอัตราส่วน 16-50 ครั้งต่อวินาที ทำให้ล้อนั้นไม่ถูกล็อก เมื่อมีการใช้แรงเบรกหนัก การใช้งานจำง่ายๆครับ ว่าเหยียบไว้แล้วหักพวงมาลัย อย่าย้ำเบรก อย่าถอนเบรก ให้เหยียบค้างไว้ แล้วให้สมาธิกับการหักพวงมาลัย ให้พ้นสถานการณ์เสี่ยง และเมื่อพ้นแล้วค่อยถอนน้ำหนักเบรก ท่านก็จะปลอดภัยในการใช้ ABS ครับ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท.
ค่ะแล้วเราจะปิดท้าย Speed News กันในวันนี้นะคะกับคลิปวิดีโออุบัติเหตุรถชนผสานกัน 3 คันรวดเลยนะคะกลางสี่แยกไฟแดงที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะสาเหตุนี้ก็มาจากที่รถแท็กซี่คันหนึ่งนะคะขับฝ่าไฟแดงมานะคะแล้วก็คนที่เจ็บหนักที่สุดเนี่ยก็เป็นผู้โดยสารนะคะที่หัวเนี่ยไปกระแทกเข้านะคะกับกระจกรถจนแตกเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และเราสองคนพร้อมทีมงานนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ